ครับชิงออกขวาก่อนครับแม่แข้งฝังไปที่ลำตัวชายโครงเลย
โปรแบบนี้เปลี่ยนเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเสิร์ฟเลยนะครับชีวิตเอ้ยนี่ครับแม่ผู้บรรยายปากพาจนอีกแล้วครับ
โอ้โหวูบเดียวเสียวได้เลยครับโลแกนสจวตครับไม่ต้องใช้เวลาเปลืองเข้าไปจ้วงหมัดขวา
เอาครับนี่ครับออกฮุกขวานี่ซ้ายสวนเลยครับเมื่อสักครู่เจอซ้ายเดี๋ยวอาจจะขวาตามมานะครับ
บามครับตัดลำตัว ค่อยๆลำเลียงอาวุธเข้าไปครับทั้งคู่ครับ โอ้โหเจอฮุกซ้ายเลยครับ
โอ้โหแข่งดอกนี้จับยก แม่
โอ้โหลงนี้ ครับชิงออกขวาก่อนครับแม่แข้งฝังไปที่ลำตัวชายโครงเริ่มดีขึ้นเลยครับโลแกนสจวตครับยกนี้โอ้โหแต่ว่า
ดึงสวยครับลูกนี้วางคืนครับโอ้โหเต็มกลางหลังเลยครับ จิ้มขวาครับน้ำบานเลยครับคุณมารุต
นี่ครับโอ้โหหมัดขวาแม่นครับ
And your winner by unanimous decision goes to the red corner. กำไลเพชรอโยธยา Fight Gym.